เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ประกาศว่าข้าราชการทหารพลเรือน และอาณาประชาราษฎรของพระองค์ ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานรัฐธรรมนูญ เพื่อให้สยามได้มีการปกครองตามประเทศในสมัยปัจจุบัน ทรงเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินในพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ปกครองประเทศด้วยวิธีสมบูรณาญาสิทธิราชย์สืบมาครบ 150 ปีบริบูรณ์ ประชาชนชาวสยามได้รับพระบรมราชบริหารในวิถีความเจริญนานาประการโดยลำดับ จนบัดนี้มีการศึกษาสูงขึ้นแล้ว มีข้าราชการประกอบด้วยวุฒิปรีชาในรัฐาภิบาล นโยบายสามารถนำประเทศชาติของตน สมควรแล้วที่จะพระราชทานพระราชบรมราโชโอกาสให้ข้าราชการและประชาชนของพระองค์ ได้มีส่วนมีเสียงตามความคิดเห็นดีชอบในการจรรโลงประเทศสยาม ให้วัฒนาการภายในภาคหน้า จึงทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามตามประสงค์ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 เป็นการชั่วคราว พอให้สภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมการราษฎรได้จัดรูปงานดำเนินนโยบายให้เหมาะสมแก่ที่ได้เปลี่ยนการปกครองใหม่ ครั้นแล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภาผู้แทนราษฎรปรึกษากันร่างพระราชกำหนดบทรัฐธรรมนูญ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้แต่งตั้งอนุกรรมการขึ้น คณะหนึ่งประกอบการร่างรัฐธรรมนูญนั้น และอนุกรรมการได้จัดเรียบเรียงรัฐธรรมนูญฉบับถาวร สนองพระราชเดชพระคุณสำเร็จด้วยดี นำเสนอสภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาปรึกษาลงมติแล้ว จึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคำปรึกษาแนะนำด้วยความยินยอม พร้อมที่จะตราเป็นรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินได้ เมื่อและทรงพระราชวิจารณ์ถี่ถ้วนแล้ว ทรงพระราชดำริเห็นสมควร พระราชทานพระบรมราชานุมัติ จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ทรงให้ตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม และพระราชทานแก่ประชากรของพระองค์ ให้ดำรงอิสราธิปไตยโดยบริบูรณ์ ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ครับ